สรุปข้อมูลข่าวลือของ iPhone SE 3 5G อาจจะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า สรุปข้อมูลข่าวลือล่าสุดของ iPhone SE 3 5G อาจจะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้ iPhone SE รุ่นที่ 3 มีการคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปีนี้ และก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่า Apple มีแผนที่จะจัดงานอีเวนต์แรกของปีในวันที่ 8 มีนาคมนี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และถ้านับเวลาก็ถือว่าใกล้มากๆแล้ว วันนี้ทางทีมงานจะมาสรุปข้อมูลเกี่ยวกับ iPhone รุ่นใหม่นี้ ให้เพื่อนๆ รู้ก่อนที่จะถึงงานเปิดตัวในเดือนหน้ากัน ดีไซน์ ในด้านดีไซน์ถือว่ามีข้อมูลและข่าวลือออกมาค่อนข้างมาก แต่ล่าสุดก็เป็นไปแนวทางเดียวกันก็คือยังคงใช้ดีไซน์ของ iPhone 8 แบบเดิม ซึ่งทางนักวิเคราะห์หมิงฉือกัว และผู้เชี่ยวชาญหน้าจอรอดอย่างเชื่อว่า iPhone SE รุ่นใหม่นี้จะมาในหน้าจอ LCD ขนาด 4.7 นิ้ว และมีปุ่ม Touch ID ใต้หน้าจอแสดงผล แต่อาจจะมีสีใหม่อย่าง Starlight และ Midnight เข้ามาให้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติม สำหรับข่าวลือดีไซน์ใหม่ หน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว และ hole punch design พร้อมย้ายปุ่ม Touch ID ไปไว้ด้านข้างตัวเครื่องนั้น อาจจะมีการใช้งานในปี 2023 แทน แต่ข่าวลือล่าสุด My Driver ในเดือนตุลาคม 2021 ที่ผ่านมา เชื่อว่า iPhone SE 3 นี้จะไม่ได้ใช้งานดีไซน์ของ iPhone 8 เป็นหลัก แต่จะมีการนำดีไซน์ของ iPhone XR เข้ามาร่วมกัน โดยจะมีการปรับมาใช้ Touch ID ที่ด้านข้างตัวเครื่องแทน ชิปประมวลผลและรุ่นความจุ iPhone SE รุ่นที่ 2 ที่เปิดตัวในปี 2020 นั้น ใช้ชิป A13 Bionic ของ iPhone 11 ที่เปิดตัวในปี 2019 ซึ่งเป็นการนำชิปของ iPhone รุ่นก่อนหน้าในปีนั้นมาใช้งาน เท่าที่ผ่านมา iPhone SE จะใช้ชิปรุ่นเก่ามาตลอด แต่สำหรับรุ่นใหม่นี้มีข่าวลือว่า จะมีการนำ A15 Bionic ที่ใช้งานอยู่ใน iPhone 13 ขนาดนี้มาใช้งาน ถ้าหากเป็นจริงก็จะทำให้ iPhone SE รุ่นที่ 3 นี้ใช้ชิปใหม่ล่าสุดของ iPhone เลย สำหรับความจุของ iPhone SE 3 อาจจะเริ่มปรับมาเริ่มต้นที่ 128 GB ตามความจุเริ่มต้นของ iPhone 13 ซึ่งรุ่นก่อนหน้านั้นจะมีความจุ 64 GB และ 128 GB ให้เลือก กล้องที่ผ่านมาถือว่าไม่ค่อยมีข้อมูลและข่าวลือที่เกี่ยวกับกล้องของ iPhone SE 3 มากนัก แต่ด้วยความที่มีข่าวลือว่าจะใช้ดีไซน์ของ iPhone 8 จึงมีความเป็นไปได้ว่าจะใช้กล้องเดียว แต่อาจจะนำกล้องหลักความละเอียด 12 ล้านพิกเซลของ iPhone 12 เข้ามาใช้งาน และจะดีมาก ๆ ถ้ามาพร้อมกับ Night Mode Cinematic Mode และ Photographic Style มาใช้งานเพิ่มเติม 5G อีกหนึ่งข่าวลือที่พูดถึงกันมากที่สุดของ iPhone SE 3 ก็คือการรองรับการใช้งาน 5G ซึ่งตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2021 ทางนักวิเคราะห์หมิงฉือกัว ก็ได้ออกมาพูดถึง iPhone SE รุ่นใหม่นี้ ว่าจะมาพร้อมกับการอัปเกรด 2 อย่าง ก็คือ 5G และชิปประมวลผลที่ดีขึ้น และในเดือนตุลาคม 2021 ทาง Mac Otakara บล็อกเกอร์จากประเทศญี่ปุ่น และรถยังก็ได้ให้ความเห็นที่สอดคล้องกับกัว ก็คือการมาของ 5G ใน iPhone รุ่นนี้นั่นเอง ไม่รองรับ MagSafe Apple ไม่ได้นำ MagSafe เข้ามาใช้งานตั้งแต่ iPhone 12 แต่กับ iPhone SE รุ่นใหม่นี้จะไม่ได้รับคุณสมบัติใช้งานนี้ เนื่องจากการใช้งานดีไซน์เดิมที่อาจจะไม่สามารถปรับโครงสร้างด้านในได้ใหม่ จึงทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ แต่ยังคงรองรับการชาร์จไร้สายมาตรฐาน QI iPhone SE 3 เปิดตัวเมื่อไหร่ ตามข่าวลือที่ออกมาตั้งแต่ปี 2021 การเปิดตัวของ iPhone SE รุ่นใหม่ คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนมีนาคมหรือเดือนเมษายน 2022 นี้ แต่ล่าสุดมาร์ก กอร์แมนจากบลูมเบิร์กก็ได้ออกมาอ้างอิงว่า Apple มีแผนที่จะจัดงานอีเวนต์แรกของปีในวันที่ 8 มีนาคมนี้ และนอกจากจะเปิดตัว iPhone SE 3 แล้ว ยังอาจมีการเปิดตัว iPad Air รุ่นที่ 5 และ Mac รุ่นใหม่อีกด้วย ราคาของ iPhone SE 3 ยังไม่มีข่าวลือและข้อมูลเกี่ยวกับด้านราคา iPhone SE รุ่นใหม่ แต่สำหรับรุ่นนี้แล้วถือเป็น iPhone ที่มีราคาไม่สูง โดยรุ่นก่อนหน้าจะมีราคาเริ่มต้นที่ 14,900 บาท ซึ่งในปี 2022 นี้ ถ้าหากมีการปรับความจุเริ่มต้นเพิ่มขึ้นมา และยังเปิดตัวมาในราคาเดิม ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ราคา iPhone SE รุ่นที่ 2 ความจุ 64 GB ราคา 14,900 บาท iPhone SE รุ่นที่ 2 ความจุ 128 GB ราคา 16,900 บาท iPhone SE รุ่นที่ 2 ความจุ 256 GB ราคา 20,900 บาท ที่มา 9to5Mac 7 ความเชื่อที่หลายคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิธีประหยัดแบตเตอรี่และการชาร์จ iPhone ในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาผู้ใช้ iPhone จำนวนไม่น้อย คงจะเคยเจอเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย และคำแนะนำต่าง ๆ เกี่ยวกับการตั้งค่า iPhone เพื่อให้ประหยัดแบตเตอรี่ หรือชาร์จ iPhone อย่างไรให้ถูกวิธี ซึ่งบางครั้งคำแนะนำต่าง ๆ เหล่านี้ก็เป็นการเล่าต่อๆกันมา และเป็นการเข้าใจผิดที่สุดท้ายกลับส่งผลเสียต่อ iPhone มากกว่าจะเกิดผลดี มาดูกันดีกว่าว่า 7 ความเชื่อที่หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิธีประหยัดแบตเตอรี่ และการชาร์จ iPhone มีอะไรกันบ้าง 1. ปิด Wi-Fi Bluetooth ช่วยประหยัดแบต เชื่อว่ามีผู้ใช้จำนวนไม่น้อย คงจะเคยได้ยินคำแนะนำว่าให้ปิด Wi-Fi หรือ Bluetooth หากไม่ได้ใช้งาน ซึ่งจะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ อันที่จริงคำแนะนำดังกล่าวไม่ใช่การแก้ปัญหาเสียทีเดียว เนื่องจากมาตรฐานของ Wi-Fi กับ Bluetooth ในปัจจุบันนั้น ถูกออกแบบมาให้มีความฉลาดมากขึ้น ซึ่งเมื่อใดก็ตามไม่ได้มีการเชื่อมต่อ จะเข้าสู่โหมด Sleep เพื่อประหยัดพลังงาน หรือต่อให้ไม่มีระบบนี้ก็แทบจะไม่มีผลต่อแบตเตอรี่มากนัก แต่หากเป็นการเชื่อมต่อ cellular จะแตกต่างกันออกไป เพราะการเชื่อมต่อ 4G หรือ 5G จะสิ้นเปลืองพลังงานแบตเตอรี่มากกว่า 2. ชาร์จแบตนานเกินไปทำให้แบตเสื่อมเร็ว ถ้าหากเป็นแบตเตอรี่แบบลี่ไอออนในยุคแรกๆคำพูดนี้คงไม่ผิดนัก เพราะการเสียบชาร์จแบตเตอรี่ไว้นานจนเกินไป หรือชาร์จข้ามคืนจะส่งผลต่อสุขภาพแบตเตอรี่ แต่แบตเตอรี่แบบลี่ไอออนในปัจจุบันมีการพัฒนาไปมากแล้ว ซึ่งจะมีซอฟต์แวร์ที่ช่วยถนอมแบตเตอรี่ให้ใช้งานให้ยาวนานขึ้น ฉะนั้นการชาร์จแบตเตอรี่ iPhone แบบข้ามคืนไม่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไวแต่อย่างใด 3. ปิดแอปแบบ Force Close ช่วยประหยัดแบตสำหรับแอปที่มีการทำงานแบบเบื้องหลัง Background Mode แม้จะไม่ได้เปิดใช้งานในตอนนั้น แต่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แบตหมดไว เนื่องจากมีการทำงานตลอดเวลา ซึ่งแอปประเภทนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยการปิดฟีเจอร์ Background Activity เพื่อไม่ให้แอปทำงานตลอดเวลา แต่สำหรับแอปที่ไม่ได้ใช้พลังงานแบตเตอรี่มาก การปิด Force Close แล้วเปิดใหม่บ่อยๆ จะสิ้นเปลืองแบตเตอรี่มากกว่า ฉะนั้นควรสังเกตตัวเองว่ามีการใช้งานแอปนั้นบ่อยแค่ไหน ถ้าหากในวันหนึ่งเปิดใช้งานแอปดังกล่าวบ่อยมาก ไม่ควรปิดแบบ Force Close แต่ถ้าหากกังวลว่าจะเป็นการทำงานแบบเบื้องหลัง ก็ปิดฟังก์ชัน Background Mode แทนจะดีกว่า 4. ฟังก์ชันปรับความสว่างอัตโนมัติ เปิดใช้งานแล้วเปลืองแบต ฟังก์ชันปรับความสว่างหน้าจออัตโนมัติจะเป็นการปรับความสว่างหน้าจอตามสภาวะแสงในตอนนั้น ซึ่งปกติแล้วฟีเจอร์นี้มีประโยชน์อย่างมาก และช่วยประหยัดแบตเตอรี่ ฉะนั้นควรเปิดใช้ฟีเจอร์ดังกล่าวจะดีกว่า 5. อัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ๆ แล้วแบตหมดไว บ่อยครั้งที่ Apple ปล่อยอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ มักจะได้ยิน feedback จากผู้ใช้ว่า อัพแล้วแบตหมดไว แบตไหลเป็นน้ำ โดยเฉพาะการมาของ iOS 15 อันนี้ก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกัน เป็นเพราะว่า iOS 15 มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่มากขึ้น ซึ่งในเวอร์ชันแรกๆที่ปล่อยให้ผู้ใช้อัปเดตก็จะมีข้อบกพร่องต่างๆ ที่ส่งผลเสียต่อแบตเตอรี่ทำให้แบตหมดไวกว่าที่เคยเป็น แต่ Apple เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะยังมีเวอร์ชันแก้ไขปล่อยให้อัปเดตภายหลัง ฉะนั้นควรอัปเดต iOS ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอ เพราะนอกจากจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้ว ยังเป็นการแก้ไขข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นกับเวอร์ชันก่อนหน้าอีกด้วย 6. ระบบชาร์จเร็วทำให้แบตเสื่อมไว อะแดปเตอร์ชาร์จไฟในปัจจุบัน ส่วนใหญ่จะเป็น fast charge กันหมดแล้ว เนื่องจากสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ มีขนาดความจุแบตเตอรี่มากขึ้นทำให้ใช้เวลาในการชาร์จที่นานมากกว่าเดิม fast charge จึงเป็นฟังก์ชันที่ช่วยทำให้ชาร์จแบตเตอรี่ได้ชาร์จเร็วขึ้นกว่าเดิม จากที่ต้องชาร์จกันเป็นชั่วโมง เหลือเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ทั้งนี้คงจะเคยได้ยินกันมาว่า ระบบชาร์จเร็วนั้นจะทำให้แบตเสื่อมไวมากกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งคำแนะนำนี้ก็ใช่ว่าจะถูกเสียทีเดียว จริงอยู่ที่ระบบชาร์จเร็วจะมีการชาร์จไฟเข้าสู่สมาร์ทโฟนมากขึ้นทำให้ตัวเครื่องร้อนมากกว่าปกติ ซึ่งความร้อนกับแบตเตอรี่ไม่ถูกกันอยู่แล้ว จึงส่งผลทำให้อายุของแบตเตอรี่สั้นลงกว่าปกติ ฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องที่สุดสำหรับการชาร์จแบตแบบ fast charge ก็คือใช้อะแดปเตอร์และสายชาร์จที่ได้มาตรฐานและเหมาะสมกับตัวเครื่อง ส่วน iPhone รุ่นใหม่ๆที่ไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้ในชุดจำหน่ายแล้ว ก็สามารถซื้อเพิ่มได้จากหน้าเว็บ Apple หรือตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับรองจาก Apple จะดีกว่า หลีกเลี่ยงการซื้ออะแดปเตอร์ที่ยี่ห้อ No Name และราคาถูกมากจนเกินไป เพราะเสี่ยงในเรื่องของไฟรั่วลัดวงจรได้ 7 วิธีที่ดีที่สุดคือปล่อยให้แบตเตอรี่หมดก่อนแล้วค่อยชาร์จ เชื่อว่าผู้ใช้จำนวนไม่น้อย คงเคยได้ยินคำแนะนำที่ว่าให้ใช้แบตเตอรี่หมดก่อนแล้วค่อยชาร์จ แบตจึงจะไม่เสื่อมไว ซึ่งคำกล่าวนี้ใช้ไม่ได้กับแบตเตอรี่มือถือในรุ่นปัจจุบันแล้ว เพราะการชาร์จบ่อยๆในแต่ละวันจะช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ได้ดีกว่าปล่อยให้แบตหมดแล้วก็ชาร์จ ที่มา idropnew.com ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ